สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการบันทึกบัญชีสำหรับกิจการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ก่อนที่เราจะไปในเนื้อหาของการบันทึกบัญชีจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เรามาทำความรู้จักกับภาษีมูลค่าเพิ่มกันก่อนนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม Value Add Tax หรือ VAT นะคะ หมายถึง ภาษีทางอ้อมที่เรียกเก็บจากบุคคลที่ซื้อสินค้าหรือรับบริการ โดยจัดเก็บเฉพาะจากมูลค่าที่เพิ่มขึ้นในการจำหน่ายสินค้าหรือบริการนะคะ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มคือ ผู้ประกอบการที่มีรายรับจากการขายสินค้าหรือบริการเกิน 1.8 ล้านบาท ทีนี้ในทางกลับกัน ถ้าผู้ประกอบการมีรายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านบาท สามารถจดทะเบียนได้ไหม ก็สามารถจดทะเบียนได้เช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ากิจการผู้ประกอบการนั้นเขาจะจดหรือไม่จด แต่ถ้าเกิดผู้ประกอบการรายได้นั้นกิจการที่มีผู้ประกอบการมีรายได้จากการขายมากกว่า 1.8 ล้านบาทต้องจดทุกคนนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของหน้าที่ของผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หน้าที่ของผู้ประกอบการคือ 1. เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากผู้ซื้อสินค้าหรือผู้รับบริการ 2. จัดทำรายงานภาษีซื้อและภาษีขายตามกฎหมายกำหนด 3. ยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามแบบภพ30นะคะ ทีนี้ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดคือ 1. ภาษีซื้อ ภาษีซื้อคือภาษีมูลค่าเพิ่มที่ผู้ประกอบการได้จ่ายให้กับผู้ขายสินค้า 2. ภาษีขาย ภาษีขายคือภาษีมูลค่าเพิ่มที่ผู้ประกอบการเรียกเก็บจากผู้ที่มาซื้อสินค้า อันนี้คือลักษณะของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ อัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม ปัจจุบันนะคะเราจะใช้อยู่ 2 อัตรา อัตราที่ 1 คือ อัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม7%นะคะ จะใช้สำหรับกิจการซื้อสินค้า หรือขายสินค้า หรือการให้บริการทุกประเภทนะคะ อัตราที่ 2 คืออัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม0%จะใช้สำหรับการส่งออกสินค้า การขนส่งระหว่างประเทศ การขายสินค้าหรือบริการให้แก่ส่วนรวมนะคะ ราชการหรือรัฐวิสาหกิจ หรือตามโครงการเงินกู้ยืมช่วยเหลือจากต่างประเทศเป็นต้น ยังมีอีกหลาย ๆ กิจการนะคะ ต้องไปศึกษาดูในวิชาภาษีนะคะ ต่อไปการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม การคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นแบ่งออกเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 คือ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม นะคะ การคำนวณก็คือเอาราคาสินค้าตั้ง คูณด้วยอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะของราคาสินค้าจะอยู่ที่ 7% ตัวอย่างเช่น ราคาสินค้า 10,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% การคำนวณก็คือเอาราคาสินค้าตั้งคือ 10,000 บาท คูณด้วย 7% จะได้อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่ 7 บาท 700 ค่ะ ต่อไป เรามาดูในส่วนของ กรณีรวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ กรณีรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็คือเอาราคาสินค้าที่ได้คูณด้วยอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มหารด้วย107อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มในที่นี้คือขึ้นอยู่กับว่าใช้อัตราภาษีประเภทไหนนะคะ ตัวอย่างเช่น ราคาสินค้า 21,400 รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม การคำนวณคือเอาราคาสินค้าตั้ง คูณด้วย 7 หาร 107 จะได้ 11,400 นะคะ ตัว 7 หาร 107 นี้มาจากการเทียบบัญญัติยาง โดยสมมุติว่าถ้าสินค้า 100 บาทคิดภาษี 7% จะได้ 107 บาทนะคะ ดังนั้นถ้าราคาสินค้าที่ 107 บาทจะมีภาษีรวมอยู่ด้วย 7 บาท และถ้าสินค้านะคะ 21,400 ซึ่งเข้ากับราคาที่เราติดป้ายไว้นะคะ จะมีภาษีเท่ากับ 21,400 คูณ 7 หารด้วย 107 เพราะฉะนั้นภาษีมูลค่าเพิ่มของกิจการของสินค้าชนิดนี้คือ 1,400 บาท ต่อมานะคะ เราจะมาดูรูปแบบของการบันทึกบัญชีของกิจการซื้อขายสินค้าสำหรับการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม การซื้อสินค้านั้นคือการที่ กิจการนะคะตกลงกับผู้ขายว่าเราจะซื้อสินค้ากัน โดยการซื้อนี้แบ่งออกเป็น2กรณี กรณีที่1คือซื้อสินค้าเป็นเงินสดนะคะ กรณีที่2ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะ โดยถ้าซื้อสินค้าเป็นเงินสดนั้นคือณวันที่ซื้อเราตกลงที่จะจ่ายเงินสดให้ทันทีแก่ผู้ขายนะคะ การบันทึกบัญชีนั้นเราจะเดบิตด้วยซื้อสินค้า เดบิตด้วยภาษีซื้อ ภาษีซื้อนี้คือภาษีมูลค่าเพิ่มที่กิจการจะต้องจ่ายให้กับผู้ขายนะคะ และเครดิตด้วยเงินสด แต่ถ้าเป็นการซื้อขายสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะ ก็คือณวันที่ ซื้อนะคะ ไม่ได้ตกลงจ่ายเงินสดทันที แต่มีการตกลงให้ระยะเวลาการเป็นหนี้ แสดงว่าณวันที่ซื้อนั้นยังไม่ได้จ่ายเงิน การบันทึกบัญชีนั้นนะคะ เราก็จะเดบิตด้วยซื้อสินค้า เดบิตด้วยภาษีซื้อ นะคะ และเครดิตด้วย เจ้าหนี้ตามด้วยชื่อร้านที่เราไปซื้อ นะคะ ภาษีซื้อนี้คือภาษีมูลค่าเพิ่มที่กิจการจ่ายให้กับผู้ขายสินค้า นะคะ ทีนี้ต่อมาเรามาดูสไลด์ต่อไป การส่งคืนสินค้า การส่งคืนสินค้าจะเกิดขึ้นในกรณีที่กิจการเคยซื้อสินค้ามาแล้ว สินค้าที่ซื้อมานั้นไม่ตรงตามมาตรฐาน หรือสินค้าตัวนั้นอาจจะเกิดชำรุดเสียหาย โดยการส่งคืนนี้จะแบ่งตามประเภทของการซื้อสินค้า ถ้าซื้อสินค้าเป็นเงินสด การส่งคืนก็ต้องส่งคืนเป็นเงินสด ถ้าซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ การส่งคืนก็ส่งคืนเป็นเงินเชื่อด้วยเช่นกัน นะคะ เรามาดูกรณีแรก กรณีซื้อสินค้าเป็นเงินสด และมีการส่งคืนสินค้าเป็นเงินสด เมื่อเรามีการส่งคืนสินค้าเป็นเงินสด เราจะเดบิตด้วย เงินสด เครดิตด้วยส่งคืนสินค้า การซื้อมีภาษีนะคะ และเมื่อเราส่งคืนนั้นทำให้ภาษี ที่เราจ่ายไปนั้นลดลง เราจึงต้องลดยอดภาษีซื้อด้วย ฉะนั้นจึงเครดิตด้วยภาษีซื้อ นะคะ ต่อมา การส่งคืนสินค้าเป็นเงินเชื่อ จะเกิดขึ้นในกรณีที่กิจการเคยซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อไว้ นะคะ เมื่อมีการชำรุดเสียหายของสินค้านั้น ก็จับสินค้านั้นส่งคืนให้กับ ผู้ขาย นะคะ ฉะนั้นการบันทึกบัญชีเราก็จะเดบิตด้วยเจ้าหนี้ นะคะ เครดิตด้วยส่งคืนสินค้า และภาษีซื้อ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าถ้ามีการซื้อนะคะ จะเกิดขึ้นภาษีซื้อ ซื้อคู่กับส่งคืน มีภาษีซื้อเกิดขึ้นคู่กัน โอเคนะคะ ต่อไป การขายสินค้า เช่นเดียวกับการซื้อ ซื้อมี2กรณี การขายก็มี2กรณีด้วยเช่นกันนะคะ กรณีที่1คือขายสินค้าเป็นเงินสด ขายสินค้าเป็นเงินสดจะเกิดขึ้นในกรณีณวันที่ขาย เราตกลงกับลูกค้าว่าจะรับเงินสดทันที โดยไม่มีการให้เครดิต นะคะ คือไม่มีการกำหนดระยะเวลาการเป็นหนี้ การบันทึกบัญชีเราก็จะเดบิตด้วย เงินสด เครดิตด้วยขายสินค้า และเครดิตด้วยภาษีขายทำไมต้องเครดิตด้วยภาษีขาย เพราะว่าเมื่อเรามีการขายสินค้านะคะสำหรับกิจการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม นักศึกษาจะต้องเรียกเก็บภาษีขายจากผู้ซื้อด้วยนะคะ เรียกเก็บมาแล้วภาษีขายนี้เราจะต้องนำส่งให้กับกรมสรรพากร เราจึงตั้งให้เป็นหมวด 2 เขียนนะคะ ต่อมาการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ การขายสินค้าเป็นเงินเชื่อจะเกิดขึ้นในกรณีที่กิจการนะคะ ขายสินค้าให้กับลูกค้าและตกลงให้ระยะเวลาการเป็นหนี้นะคะ เมื่อให้ระยะเวลาการเป็นหนี้แสดงว่าณวันขายยังไม่ได้รับเงิน การบันทึกบัญชีนะคะ เราจะเดบิตด้วยลูกหนี้ซื้อลูกหนี้ชื่อร้าน เครดิตด้วยขายสินค้าและเครดิตด้วยภาษีขายนะคะ ต่อมาการรับคืนสินค้า การรับคืนสินค้าจะเกิดขึ้นตามลักษณะของการขาย เหมือนกับการส่งคืนนะคะ คล้ายๆกัน แต่แตกต่างที่ว่าการส่งคืนนั้นจะคู่กับซื้อสินค้านะคะ การรับคืนจึงคู่กับการขายสินค้า การรับคืนนั้นจะต้องอิงกับการขายสินค้าด้วย ถ้าขายสินค้าเป็นเงินสด การรับคืนก็จะเป็นเงินสด การขายสินค้าเป็นเงินเชื่อไว้ การรับคืนก็รับคืนเป็นเงินเชื่อ ทีนี้เรามาดูกรณีแรก กรณีรับคืนสินค้าเป็นเงินสดนะคะ เราจะเดบิตด้วยรับคืนสินค้านะคะ และเดบิตด้วยภาษีขาย เมื่อเรารับคืนมาภาษีขายตรงที่รับคืนนั้น เราต้องคืนให้กับลูกค้าไป จึงเดบิตด้วยภาษีขาย และเครดิตด้วยเงินสด ต่อมาการรับคืนกรณีเป็นเงินเชื่อ ก็จะเดบิตด้วยรับคืนสินค้า เดบิตด้วยภาษีขาย และเครดิตด้วยลูกหนี้นะคะ ต่อมาสำหรับการปิดบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่ม การปิดบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มนี้นะคะ เราจะปิดทุกๆสิ้นเดือน โดยการปิดบัญชีจะแบ่งออกเป็น2กรณี ให้พิจารณาจากภาษีซื้อและภาษีขายที่เกิดขึ้น ถ้าภาษีซื้อและภาษีขายนะคะ ที่เกิดขึ้นในกรณีที่ภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อ เราจะเดบิตด้วยภาษีขาย เครดิตด้วยเจ้าหนี้กรมสรรพากร เครดิตด้วยภาษีซื้อ ขายมากกว่าซื้อเครดิตด้วยเจ้าหนี้ทำไมต้องเครดิตด้วยเจ้าหนี้ เพราะส่วนที่เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากภาษีผลต่างที่เกิดขึ้นนี้ ก็คือจะต้องนำส่งให้กับกรมสรรพากร นะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นในกรณีอีกกรณีหนึ่งคือภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อ เราจะเดบิตด้วยภาษีขาย เดบิตด้วยลูกหนี้กรมสรรพากร และเครดิตด้วยภาษีซื้อ ถ้าภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อ กิจการสามารถเรียกคืนนะคะ เงินส่วนต่างนี้ได้จากกรมสรรพากร จึงตั้งกรมสรรพากรเป็นลูกหนี้ไว้ ทีนี้การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการนำส่งหรือขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม จะขึ้นอยู่กับว่าภาษีขายกับภาษีซื้ออันไหนมากกว่ากัน ถ้าเป็นภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อ ก็คือการนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม การบันทึกบัญชีเราก็จะเดบิตด้วยเจ้าหนี้กรมสรรพากร เครดิตด้วยเงินสด แต่ถ้าภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อ คือการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราจะเดบิตด้วยเงินสด เครดิตด้วยลูกหนี้กรมสรรพากร โอเคค่ะ อันนี้คือการบันทึกบัญชีสำหรับกิจการ ซื้อขายสินค้าสำหรับประเภทกิจการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วนเรื่องของการรับชำระหนี้ จ่ายชำระหนี้ยังทำเหมือนกับกิจการที่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวนักศึกษาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม ลองทำดูนะคะ